ชายหนุ่มอายุเพียง สิบแปด ปี ต้องสืบทอดอำนาจ ท่ามกลางไฟสงคราม นี่คือเรื่องราวของซุนกวน ผู้ก่อตั้งแคว้นง่อก๊ก เขาไม่ใช่นักรบ ผู้ห้าวหาญแบบพี่ชายซุนเซ็ก แต่เป็นผู้นำที่สุขุม รอบคอบ รวบรวมยอดขุนพลอย่างจิวยี่และโหลซก เพื่อมาปกป้องแผ่นดิน ลุ่มแม่น้ำแยงซี ปีคศสองร้อยแปด โจโฉ นำทัพนับแสนบุกลงใต้ ซุนกวนถูกบีบให้ตัดสินใจ ว่าจะยอมสิโรราบ หรือสู้จนถึงที่สุด เขาได้จับมือกับเล่าปี่ และขงเบ้ง จุดไฟสงครามที่ศึกผาแดง ผลก็คือ โจโฉแตกพ่ายย่อยยับ ซุนกวนรักษาแผ่นดินง่อเอาไว้ได้ และสถาปนาตนเอง เป็นจักรพรรดิแห่งแคว้นง่อก๊ก ชัยชนะของซุนกวนไม่ได้มาจากพละกำลัง แต่มาจากการเลือกใช้คนอย่างถูกต้อง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ผู้นำที่แท้จริง คือผู้ที่มองเห็นคุณค่าของคนรอบข้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดเล่า